Sit and meditate <coughs> เนาะทำความสงบสักพักนึงก่อนจะรับพรคำว่าวัดในพุทธศาสนามันมีความหมายหลายอย่าง วัดภายนอกวัดภายใน วัดภายนอกคือสถานที่ตรงนี้วัดสัมพันธวงศ์หรือว่าวัดต่างๆในประเทศต่างๆที่เป็นอาคารก่อสร้างซึ่งเป็นวัตถุสิ่งของวัดวัดก็ต้องมีคนอยู่คนที่จะสร้างวัดคือใครบริษัทสี่นะเถรวาทดาวก็มีแต่ภิกขุภิกษุณีไม่มีแล้วภิกขุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา <coughs> มาสร้างวัดสร้างวาสมัยพุทธกาลเนี่ยวัดโยมเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเป็นเรือนไม้เฉยๆเหมือนกระท่อมน้อยๆกระท่อมเพื่อจะให้คนมารวมกันทำบุญใส่บาตรเหมือนอย่างนี้แหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบทุกวันนี้ <coughs> ที่นี่ว่าเนื่องด้วยว่าพระภิกษุเนี่ยเพื่อบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาภาวนาก็ต้องอาศัยอะไรปัจจัยสี่อาหารขบฉันเหมือนเมื่อเช้านี่เอามาเนาะสมบูรณ์แบบยาจีวรนุ่งห่มแล้วก็กุฏิมันง่ายๆมันไม่หรูหราเหมือนทุกวันนี้เพื่อจะให้พระเณรเนี่ยหรือว่าผู้ที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้องไปกังวลเพื่อจะมาหาที่พึ่งทางใจมาภาวนากันมาทำความดีไม่ว่ารักษาศีลก็ตามเนาะทำความดีด้วยรักษาศีลหรือว่าทำ <coughs> พัฒนาวัดอะไรต่างๆที่ช่วยเหลือกันเออและสำคัญที่สุดคือพัฒนาจิตใจของเจ้าของเนี่ยมาวัดเพื่อจะมาวัดใจกันมาวัดเพื่อจะวัดให้ว่าเออจิตใจเราไม่ดีมาวัดแล้วมาทำวัดสวดมนต์หามุมสงบจิตใจเรานี่ก็ได้ข้อคิดได้คุกคีกับคนที่เป็นมีศีลธรรมคุกคีกับเอ่อพระพระเณรผู้ทรงศีลทรงธรรมจิตใจเราก็ได้พัฒนาขึ้นมาความคิดที่ผิดจะได้แก้ไข ความคิดที่เคยจะได้เอาเปรียบคนนี้เอาเปรียบคนโน้นจะได้เออไม่ดีมันสร้างเวรสร้างกรรม ความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจะได้ปรับปรุงแก้ไขเจ้าของ นี่แหละมาวัดเนี่ยมันก็วัดทั้งใจทั้งข้างในเนี่ยวัดข้างใน มาเรื่อยๆเนี่ย มันก็วัดขึ้นมาสร้างวัดภายในได้ มีที่พึ่งทางใจได้ นี่นะก็จึงจะบอกว่ามีทั้งวัดทั้งภายนอกทั้งภายใน วัดนี่เป็นสถานที่ ที่จะรองรับ ผู้มีใจบุญ พระภิกษุสงฆ์จากสี่ทิศผู้ทรงศีล นะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะได้ไม่ต้องเป็นนะเร่ร่อนเนี่ยจะได้มีที่พักพิงอาศัย เนาะแล้วเนื่องด้วยกฎหมายสมัยก่อนเขาเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกา เนื่องด้วยกฎหมายปัจจุบันนี้ ในทั่วโลกแหละทุกประเทศ เขาต้องมีกรรมการมารองรับ นี่ คำว่ากรรมการก็คือโยมอย่างนี้แหละแต่บางทีนะ หลายอย่าง พอมีกรรมการขึ้นมาเอาหัวโหนเนี่ยเอาชื่อสมมติไปใส่เข้าไป มันบ้าเลยนี่ นี่นะมันไม่สมควรอย่างยิ่งก็ต้องเอาเสมอต้นเสมอปลายว่าเออเราเคารพพระ เคารพพระทำตามกฎหมายก็จริงแต่ว่าก็ต้องฟัง นี่แหละมันถึงจะไม่มี ขัดแย้งกันภายใน มันจะเป็น ที่เนี่ย เขาถึงจะได้เชิดชูที่จะชื่นชมว่าเออศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่เป็นสันติภาพ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนให้คนเนี่ยรักสันติรักความสงบ เอ่อมีอะไรคุยกัน เอ่อ นี่แหละเขาจะบอกว่าไปวัดเนี่ยมันได้กำไร ไม่ใช่ไปวัดเนี่ยฟังเดีอะไรโอ้โหอะไรก็ไม่รู้โหนี่เน่าหมดเลย เราก็ไม่ใช่วัดแล้วเนาะ นี่สำคัญนะ สำคัญมาก คำว่าวัดเนี่ยมันสำคัญเนี่ยมันจะดีหรือวัดนี่วัดมันดีอยู่แล้วแต่อยู่ที่คนเนี่ยคนแต่ละบุคคลเนี่ยที่จะทำให้วัดดีมันต้องช่วยกันรักษา ช่วยกันรักษาช่วยกันอุดหนุนช่วยกันปฏิบัติธรรม เออไม่ใช่ช่วยกันมาจะมาหาเรื่องแขวะกันนี่แขวะกันไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่ใช่แล้ว อ่าจะมาบวชกันนี่มันไม่ใช่แล้วมันบ้ามันมาวัดนี่มันเป็นวัดธรรมาธิปไตยเอาศีลเป็นตั้ง เออเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้ารัตนตรัยเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ประชาธิปไตยบ้าบอคอแต่ทุกวันนี่โบสถ์โบสถ์โบสถ์พ่อมึงน่ะโบสถ์ มันไม่กลัวมันนรกเลย นะทุกวันเนี่ย มาเอาแต่โบสถ์อย่างเดียวอ่ะ แล้วเป็นยังไง คนที่ทรงคุณธรรมเนี่ยเขาเขาไม่อยากยุ่งนะเขามองแล้วโอ้ทุเรศ เสียศักดิ์ศรีการเป็นพระ ไปเปื้อน ชื่อเสียงทำไมไม่เอา เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยพระที่มีคุณธรรมเขาไม่ไปยุ่งหรอกเพราะว่าไม่ต้องไปมีตำแหน่งอะไรเลยแค่พูดก็พอแล้วก็ฟังอ่ะถ้าผู้ใดเขาเชื่อฟังเนี่ยผู้นั้นน่ะ ก็เป็นชาวพุทธที่ดีแต่ผู้นั้นน่ะไม่เชื่อฟัง เอาแต่ทิฏฐิเจ้าของเขาไปตั้งเนี่ยพัง วัดพังกับพังอย่างเดียวอันนี้มันเป็นเรื่องความจริง นะ เรานี่แหละเกิดมาเป็นมนุษย์ มาสร้างความดี สิ่งที่ดีที่งามเราควรจะเชิดชูรักษาไว้ ที่เป็นธรรมอันไหนที่ไม่เป็นธรรมเราก็ไม่เอาก็เหมือนคนทั่วไปไม่ใช่เหรอ <coughs> สิ่งที่ทำผิดเราก็ไม่ไปยุ่ง เราอยู่ห่างๆเนี่ยวัดก็เหมือนกันถ้าวัดนั้นทำผิดใครจะไปไม่มีใครไปหรอกแต่วัดนั้นเนี่ยเชิดชูความดีนะพาญาโยมทำวัดสวดมนต์เทศอบรม เออให้ละความชั่วทำความดีชำระจิตใจเจ้าของ เออมันเดินจงกรมมันพาธุดงค์ภาวนาตามป่าตามเขานี่ สร้างกำลังใจให้เขาสร้างสิ่งที่ดีที่งาม เนี่ยสร้างบารมีธรรมเอ่อพระก็ได้โยมก็ได้ได้พร้อมๆกัน เอ่อไม่ใช่ว่าได้เฉพาะพระก็ไม่ใช่ ก็ก็ต้องบอกกันว่าต้องพึ่งพาอาศัยกัน พึ่งพาอาศัยกันแล้วก็ต้องมีความสบายใจเกิดขึ้นทุกฝ่ายไม่ใช่เกิดขึ้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็หมั่นไส้ฝ่ายนี้ไม่ใช่ เออก็ต้องหามีอะไรก็เอา ถ้าจะให้วัดดีก็ต้องเอาความคิดขัดแย้งต่างๆโยนเข้าไปโถส้วมเลย ว่าเรามาวัดเพื่ออะไร ถ้ามาวัดเพื่อจะมาหาเรื่องก็อย่ามาถ้ามาว่าเพื่อจะเออเรามาเอาบุญอย่างอื่นก็ปล่อยให้พระบางบริหารเองนี่แหละวัดนี้เจริญแน่ แต่ถ้าหากว่ามาเนี่ยต้องมามีความคิดมีคำพูดอย่างนี้อย่างโน้นพัง พังกับพัง แล้ววัดเนี่ยมันจะล้างเลยสังเกตดูจะล้างเลยแล้วไม่เจริญเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณธรรมมันไม่เกิดก็เหมือนที่เราปลูกเมล็ด ลงไปในพื้นเนี่ย ไม่ได้รดน้ำเดียวเอาแต่น้ำร้อนไปราดอ่ะก็เหมือนคนจิตใจที่ที่ที่ร้อนอยู่ไม่พอใจกันก็มันน้ำร้อนอ่ะ ไปเทแล้วก็รดน้ำจริงๆเนี่ยเข้าวัดเนี่ยรดน้ำต้นไม้ต้นไม้ตายหาหมดเลย มันจะไปอยู่ได้ยังไงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยไม่ได้ใส่เซนไซไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยไม่ได้ของที่สร้างสรรค์ก็เหมือนพวกเราเนี่ยพุทธศาสนานี่ก็ชนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าพระไม่ว่าโยมเนี่ยเหมือนกัน เนี่ยแต่ว่า ถ้าวันนี้เราก็อยู่ในขั้นที่ว่าดีดีมากๆเลยตั้งแต่เรารับมานะอ่ามันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะมันก็ดีอันนั้นไม่ดีก็ค่อยแก้ไขไม่ได้ข้าวไม่ได้แกงเราต้องแก้ไข เนาะนี่แหละเขาจะมาวัดเนี่ยถึงจะได้มาวัดได้ได้ได้ของดีเออได้ฟังแล้วเออมาเพื่ออะไรต้องถามตัวเองครูมาว่าเพื่ออะไร มาเพื่อจะมามีออกความคิดเห็นจะมีบทบาทอันนี้อันโน้นไม่ใช่ เออมาเพื่อมาภาวนาสวดมนต์เสร็จก็ปุ๊บเออสบาย เออมาก็มาช่วยพระพระถ้าไม่มีใครช่วยสงสารท่านเอออย่างนี้ดี เอออย่างนี้แหละควรจะเป็นอย่างนี้อ่ะดี แล้วพระก็ไม่ควรจะไป รบกวนญาติโยมเขา พระเนี่ยต้องอยู่แบบผู้เลี้ยงง่ายมีอะไรก็กินไปไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ตายหรอก เออแต่ก่อนเราไปอยู่นะ ไปอยู่บางที่เนี่ย เออมันไม่ใช่ไม่มีจะกินหรอกมันไม่ถูกปาก เนี่ยต้องรอเสาร์อาทิตย์ เออบางทีก็ไม่มีอะไรจะกินบางที่ก็ไม่มีจริง อ่าแต่ถ้าพระต้องผู้เลี้ยงง่าย เออผู้เลี้ยงง่ายภายไหนก็ได้อยู่ในยังไงก็ได้ นี่นะผู้เลี้ยงง่ายแต่ว่าพระนี่นะ มันต้องมีศีลมีวินัยนะ พระที่จะไปสนับสนุนเนี่ยอย่างที่ว่าญาติโยมมาวัด ถ้าญาติโยมไม่ได้บารณาไม่บารณาพระคุณเจ้า เอ่อโยม โยมนะตั้งใจไว้ว่าเออสามเดือนนี้นะถ้าพระคุณเจ้ามีต้องการในปัจจัยสี่สิ่งใดสิ่งหนึ่งขอให้บอกนะสามเดือนนี้นะในช่วงระหว่างเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วแต่อันนี้คือศรัทธาของญาติโยมที่เขาบารณาบอกพระพระถึงจะบอกโยมได้นะ ไม่ใช่อยู่ดีๆไปบอกโยมเอ้ยเอานี่มาทำไม วัดเยอะแล้วไม่ต้องเอามาหรอกเอ้ยไม่ใช่นะ มันทำลายจิตใจเขานะไม่ถูกนะ อ่าบางทีเนี่ยพระเขาไม่รู้ นะทำไมอาตมาต้องพูดเพราะว่าพระบางองค์เนี่ย มันไม่ค่อยมีการอบรมไงมีแต่ความรู้ทั่วหัว เออมีแต่กิเลสเต็มตัวมันไม่รู้ไงเออบางทีก็สร้างความขัดแย้งภายในว่าแล้วบางคนก็เข้าใจผิดเอ เออ ทำไมเป็นอย่างนี้วะอ่าเนี่ยเห็นไหมอ่าทีนี้อาตมาก็ต้องเป็นเป็นเป็นหัวหน้าคณะเนาะอ่าก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ก็มีการผิดพลาดบางสิ่งบางประการ อ่าที่เกิดขึ้น อ่าด้วยรู้เท่าไม่ไม่ถึงกัน เนี่ยก็ต้องว่าเออไม่เป็นไรแล้วแก้ไขไปเรื่อยๆคนเราไม่มีว่าถูกตลอดหรอกเออเห็นใครมีเสนอความคิดแบบไหนดีๆเราก็เอาเรารับฟังควรจะแก้ไขยังไงแต่ไม่ใช่ไปแก้ไขศีลนะ ศีลเนี่ยยิ่งเคร่งก็ยิ่งดีพระก็ยิ่งเข้าป่าก็ยิ่งดีภาวนายิ่งนานก็ยิ่งดี เอออย่าไปพาพระไปเที่ยวในเมืองนะไปช้อปปิ้งไปดูนี่ดูโน่นพระใจแตกนะไม่เอานะ จำไว้นะถ้าพระองค์ไหนมาโยมพาไอ้นี่ไปไอ้นี่หน่อย โยมพาช้อปปิ้งหน่อยเอ้ยโยมไปไอ้นี่หน่อยอย่าพาไป เดี๋ยวจะไปเป็นผัวมึงอ่ะ จำไว้อย่าไปคิดว่าเอ้ยพระยังดีน่าสงสารนะพาไปเที่ยวกันหน่อยเนี่ยเที่ยวอะไร นะพระก็ต้องเข้าป่าเข้าดองไปภาวนาไม่จะไปเที่ยวเมือง นะจะไปดูอันนี้ดูอันโน่นมันไม่ใช่ชาวบ้านโลกเขาติดเตียนโลกวัชชะ เออ ก็เหมือนที่เราไปเข้าป่าก็จะไปด่ากลางคืน <laughs> เห็นวิ่งเข้าอยู่ยายมานั่งภาวนาแคนการูอย่างอนุโมทนาเลย ผีก็อย่างอนุโมทนาว่าอินดี้ชาวขาวไอ้นี่นี่ที่ผีที่อยู่ในโน่นเนี่ยดีใจเลยผมไปภาวนา เห็นไหมถ้าพระเนี่ยขับรถเองวิ่งเข้าไปในเมืองเองไปหาซื้อของกินเองหรือว่าไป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 ช้อปปิ้งเองเอออย่าไปว่าผีเลยคนเห็นว่ามันไส้เลยทำไมเป็นอย่างนี้วะเห็นไหมเนี่ยต้องต้องต้องดีแล้วเรารักษานะเพราะเราต้องช่วยกันรักษานะอย่าไปว่าไม่เป็นไรหรอกประเทศ australia นิดๆไม่เป็นไรหรอกนิดๆจะเริ่มจากนิดๆนี่แหละมันเหมือนยางที่จะแตกแล้วมันฟี่ฟี่ฟี่ดูอีกทีนึงอะแฟตแต่แต่ไปไม่เป็นแล้วเนี่ยที่พูดเนี่ยเพื่อจะตักเตือนโยมบางคนเขาเซ่อไงเขาคิดว่าพระก็มีหัวใจเหมือนกันเขาว่างั้นนะเออหัวใจอะไรเออพระมันมันต้องอยู่ในศีลในธรรมกินข้าวชาวบ้านนะไม่ใช่เอาเปรียบชาวบ้านนะขี้เกียจทำงานมากินข้าวชาวบ้านนะชาติหน้าเนี่ยมันกรรมมันมีจริงถ้ามาเป็นหมูเป็นหมาเป็นทำไงอ่ะเออมันกลัวกรรมนะเออเดี๋ยวฉันทานข้าวเสร็จแล้วจะมีการประชุมนะประชุมฉันจะไปพูดบางสิ่งบางอย่างจะพูดยาวเกินไปไม่ได้เดี๋ยวนี้โอเคเอ่อ I will speak English now. Huh? Now <clears throat> we talk about uh, monastery or temple, right? We talk about temple, huh? Monastery. There's a monastery externally. Vihara, we call Vihan. Vihara. Uh, externally, that means a building. Uh, a building, a house, right, or center in the city, and the internal monastery, the internal temple, deep in your heart, your heart. Now, how during the Buddha time, there was they just the lay people just support the Sangha, because during the Buddha's time, there was no such thing as committee member, no such thing. It's only lay people who have the faith in the Buddha's teaching, and they know that the monk got to practice their purification of their own mind. So get, they got no time for worldly thing, no time, not enough time. If you really practice, there's not enough time at all. You work the whole day, whole night, huh? Oh, how come? Dark already. Oh, not enough time to use. Oh. Because why? The mind still haven't come down yet, like crazy like that. Ah. So, the lay people support the monk with food, with lodging, with medicine, with the jivara, the ropes, so that the monk can practice peacefully without worrying that got nothing to eat, no place to stay. When I sick, no one bring me to hospital to for medicine or, or things like that, and not enough uh, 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 jiwan ropes. We have plenty nowadays.
So that no problem really, right? But the problem is nowadays, this modern society, because of the lack of practice, we take the world first. When we take the world first, there's gonna be a lot of problems. Everything, ah, oh, the law say this, the law say that. Yeah, the law say that, but we operate like a monastery, right? Uh, we operate like a monastery, like a family unit. Everybody are like brother, sister, right? Uh, the monk, we support the monk. Then no problem. Then it will be a good place to learn something, because when the monk practice, right, Dharma arises in them, insight arises in them, then they will share with the lay people. When the lay people hear this kind of Dharma, they are very inspired, they are very happy that, oh, they hear something they never heard before, right? And that should be the way, very encouraging. You come to a place of worship, right? You have a refuge for your heart, a place where you can have something that you can you can rely on, that if I go to the, I feel very peaceful, I feel very nice, very calm, and I hear things very, you know, uh, agreeable to the mind, and it's very conducive to the practice. Uh, then people would like to go to the, the monastery to practice. Uh, this is the right kind of monastery we are nurturing, we are trying to build. We're not going to build uh, a lot of building to inspire people. No, we want to build our heart. The monastery inside our world. This is more important. External thing, you look at Melbourne, so many big buildings. You look at the people there, their mental state, hell. Because why? They got to crack on the head. Installment, got to pay for installment. <laughs> And if you're jobless, they even hell, the mind got worried, right? Uh, so it's not external thing, it's more on the mind state. Uh, that's why we emphasize a lot on the practice, right? That's why when we, we <clears throat> come to a monastery, right, we want to encourage lay people to come and practice, right? Uh, not to come here, I will want to vote, who want to be the committee, want to, no. Everybody are committee, everybody are committed in supporting the Sangha. It's just a terminology. We want some people to volunteer and, and do the thing. That's all. That's all. No big deal. <coughs> The most important thing is our intention, right? Do we help with a happy heart?
Are we willingly volunteering that we help? We are very happy. We are very inspired. We want to help because it's something we want to go forward, we want to push forward for realizations of making this place a very noble, uh, a very pure. Everything that we get it, we get through the pure way, uh, righteous way, very honest way, right? We're not going to tell lie, we're not going to go around the bush. We're not going to do that. We're going to get things through the honest way, very honest. We don't ask. Let the people see by themselves, uh, know by themselves, feel by themselves. Uh, we don't have to go and hint or this, no need. When people are ready, they will come by themselves because they'll be inspired uh, by the action. Not by how well you talk, but how well you perform, how well you behave yourself, right? It's not how well we write. No, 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 we don't have to do that. You see, the Buddha's time. The Buddha only realization of the Dharma and the preaching of the Dharma. You see how the Buddha established Buddhism throughout the whole world now. Did he, did he have to ask people to do this? Don't have to. Things just happen by itself. But there are certain entities, certain places, right, we, which I believe if the Buddha will be to be alive. I used to, if the Buddha were to be alive, yeah, alamak, why like that? Uh? <laughs> What is that thing happening? Right? Uh, they are not doing the right thing. Right? But of course, each to their own karma, each to their own tradition. We are not going to criticize, right? We go heaven because of our own action, uh, our own mental thought. Where are we going to go? Depend on ourselves. If our mind is always ventured or the approach is always on good deeds, wholesome deeds, skillful means, you don't worry. You will develop good karma all the time. Have the thoughts of compassion all the time. You develop this good karma within yourself all the time, every second. You don't allow unwholesome thought to take charge of you. Even though there's an unwholesome thought arising, jealousy, angry, but you don't react. You just say that, okay, I know this is bad, but no, don't react. Right? Ah, ah, this one we want to develop. But if your mind, on the other hand, always dwell in the state of mind, anger, furious, shouting, not happy, you're going to go down to hell because of this unwholesome state of mind. Everything, white color become black color, black color become white color. They can't see things because why? The mind state has dwelt in the state of miccha ditthi, wrong view.
Right? This is very scary, you know. Because if a person holds so, holds so firmly to his wrong view or to her wrong view, that's it. Go down, huh? No heaven, no ticket for heaven, only down only. Huh? So, why I got to cautious? Because in this modern society we have, everybody got this mind state. Everybody got their own pride, own ego, own identity that, you know, you're also one of them. Why should I give him? This is my right. You see? But if the Buddha come, or the Buddha is alive, I said, Dhamma Tipata, we use the Dhamma first. Not the worldly thing. Come on. The Dhamma is more sophisticated, more powerful than this worldly law. This worldly law, nothing. You just take honesty, one honesty enough. This good principle, honest with yourself, honest with the law. That's all. It covers everything. Cover responsibility, everything. It covers already. Just honest. Be honest with what you're doing. Honest. And fulfill the responsibility with what you're doing. You're getting done. Right? And you're honest. This is the right way. Uh, A very noble, very pure way we get things done. And that should be the way. So when people, we hear it, we stay here, we also feel comfortable. We don't feel, eh, not feeling right, you know. Ah, so it's important to highlight. Uh, it's important to highlight this type of thing because uh, if, if we if we as a monk don't uphold, don't encourage and say, hey, stop. We have got to blow the whistle, stop. This is not the right thing to do thing. Then it's dangerous, right? How people will look at you, how people look at the whole entity that, oh, they are not honest, huh? Ah, you see, finish. Finish, right? We are, we are upholding Buddhism, we are upholding the teachings of the Buddha, we are upholding our own personal karma for ourselves. No one else, you yourself, everybody got to play a part to responsible for your own words, thought, and actions. And that's the Buddha's teaching. Remember, huh? Okay, now the monk will give the blessing now. <clears throat> And uh, after the food, uh, after the food, maybe we put at uh, twelve thirty, we're gonna have a meeting. Huh? <clears throat> ยะถาวริวหาปุราป ริปุเรนติสาครัง เอวเมวะนิโตตินาเพตานังอุปกปติ อิจิตาปฏิทานตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยธามานิโชติ ระโสยธา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินาศตุ มาเตภวะวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจวุธาปจายโน ชาตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง อาลา ชยสิทิดัลลาลาภังโสทิภะกยังสุขังบาลาทิริยายุจวานโนจะโบกังอุดิจยสวะสัตวาสาจายุจทิวสิทธิภวันตุเตภวตุสะภมังคลังราคันตุสาปเดวทาสาป buddha นุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเดวตาสาปสังฆา นุ ภาเวนัสดาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ